สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนนะครับเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าว ชาแนล ครับผม มื้อนี้เนี่ยแซ่บๆมาฝากพี่ต่อน้องคือเก่าครับผม ย่างแหนมมานอนพี่น้อง มีสองชนิดนะพี่น้องนะ แบบใหญ่กับแบบน้อยพี่น้องอันไหนสิแซ่บกว่ากัน <laughs> ย่างมาใหม่ๆพี่น้องเนาะ กับแบบลูกโดดกับขิงอ่อนพี่น้องเนี่ยหั่นมาเรียบร้อยกะหล่ำพี่น้องเนาะ ของมันคู่กันเนาะพี่น้องเนาะไอ้ แหนมกับพวกขิงอ่อนพวก พริกขี้หนูนี่ครับผม ข้าวเหนียวติ๊บหน่อยมาห่องท้องนะครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาคือเก่าครับฝากพี่ตะน้องคือเก่านะครับเนาะยังไงก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมนะครับเนาะมากดไลค์กดแชร์ครับ มากดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องนี้เขา ชาแนล เนาะพี่น้องเนาะ มามามาพี่น้องมากินแซ่บๆนำกันพี่น้อง มื้อนี้ย่างแหนมหมูพี่น้องหอมๆ กับแกล้มก็ดีพี่น้องกินกับข้าวก็แซ่บ อืม อันนี้แบบน้อยพี่น้อง อืม ส้มจำล้อมพี่น้อง <laughs> แซ่บอยู่ตัวละพี่น้อง อันนี้ก็เปรี้ยวนิดๆกันพี่น้องรสชาติเดียวกันครับผม ใส่ลูกโดดเข้าไปเลย เมนูง่ายๆพี่น้องมึงแต่ว่าแซ่บ ก็บักพริกขี้หนูจะมันเข้ากันครับพี่น้อง อื้อหือ หอม อืมหมดพี่น้อง แหนมตัวที่มีหนังแซ่บนะพี่น้อง แซ่บพี่น้องแหนมหน่อย ในบ้านสั่งมาจากไสบุพี่น้องแซ่บ <laughs> ทั้งทั้งเพจเนาะ ผมก็จำไม่ได้นะจักสั่งที่ไหน เป็นกับแกล้มนี่มันแรงคือสิเข้าท่าพี่น้อง แก่พี่น้อง โอ้อิ่มแล้วครับพี่น้อง <coughs> บ่เบิดพี่น้องเหลือ สองอันใหญ่ครับอันน้อยหนึ่งพี่น้อง เอาไว้ เป็นกับแกล้มตอนแลงพี่น้อง <laughs> แซ่บพี่น้องแหนม แหนมย่างใหม่ๆหอมๆสมจำล่อมพี่น้องแซ่บขอทากินกับขิงครับ พริกอ่อนกับผักไอ้กะหล่ำพี่น้องเนาะ นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้องบ่ถึงนะครับเนาะ แต่คือเก่าครับก่อนจากก่อนลาขอให้ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับลำลำเรื่อยสู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเนาะคลิปหน้าพรไหมครับสวัสดีครับ